เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่150หากบอกว่ายังไม่เคยร่วมหอนั้น ถือว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อนางอย่างยิ่ง แต่หากกล่าวว่าร่วมหอแล้ว เขาก็จะลงมือกับหลัวเซินยวน บัดนี้หลัวเซินยวนมีอายุเพียง20 ปี ย่อมไม่สามารถต่อกรกับลู่เจียเสียที่มีอำนาจคับฟ้าได้ ไม่เคย ท่านพอใจหรือยัง หลัวอีหนิงประสานสายตากับเขาอย่างไม่ยอมจำนน ลู่เจียเสียมองนางอยู่เนิ่นนาน ครั้นคิดถึงท่าทางอันสดใสของนาง มือก็สัมผัสที่ลำคอของนางแผ่วเบา ราวกับพร้อมจะออกแรงบีบบริเวณที่บอบบางนั้นได้ทุกเมื่อ แม้เจ้าจะฝืนใจ แต่อย่างไรข้าก็ตามตัวเจ้ากลับมาได้แล้ว เจ้ากลับมาอยู่ข้างกายข้าอีกครั้ง ข้ามีความสุขมาก มีความสุขอย่างยิ่ง เขาจุมพิษบนแก้มของนาง หลัวอีหนิงถลึงตาใส่เขา ประหนึ่งอยากจะกินเลือดกินเนื้อ ทว่าอันที่จริงนางไร้หนทางสังหารใดๆ มือของนางอ่อนนุ่มถึงเพียงนี้ ไม่สามารถทำอะไรกับคนที่ฝึกฝนยุทธมานานแรมปีเช่นเขาได้ เจ้านอนเถอะ พรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้าอีกครั้ง ลู่เจียเสียปล่อยนางออก เขาไม่อาจนอนร่วมเตียงกับนาง หากเขามีอารมณ์ขึ้นมากลางดึก นางคงหมดหนทางแล้ว เขาเดินออกไปด้านนอก ก่อนจะสั่งกำชับองครักษ์ที่รักษาการ เฝ้าไว้ให้ดี สองคนนั้นรีบรับคำ น้อมส่งใต้เท้า อีหนิงได้ยินเขาจากไปแล้ว ถึงได้เดินอ้อมฉากบังลมไปยังห้องอาบน้ำ ก่อนจะพบว่าที่ด้านนอกของห้องอาบน้ำ ก็ยังมีองครักษ์ถือดาบรักษาการอยู่ ที่นี่เสมือนกรงเหล็ก ยากจะโผบินหลบหนี ลู่เจียเสวียคิดจะกักขังนางไว้เช่นนี้หรือ เหตุใดจึงไม่ใช้โซ่สุนัขมาล่ามนางไว้เสียเลยเล่า ทำเช่นนั้นย่อมสะดวกกว่ามาก หลัวอีหนิงแหงนหน้ามองโคมกงเติง ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ลู่เจียเสียจึงจะยอมปล่อยนางไป เขาเสียสติไปแล้วจริงๆ ของที่นางมอบให้ฮูหยินหยาง ไม่รู้อีกฝ่ายจะส่งมอบให้พี่ชายสามได้หรือไม่ กลางดึกลู่เจียเสวียยังไม่พักผ่อน เย่เหยียนกำลังรายงานความคืบหน้าของสถานการณ์ในต้าถงให้เขาฟัง องครักษ์เสื้อแพรเข้าจับกุมเจิงอิ่งคุน เขาไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด เขามีพรรคพวกในซานซีจำนวนมาก ในต้าถงขุนนางฝ่ายบูมากกว่า7ส่วน เป็นลูกน้องหรือสหายรักของเขา เรื่องนี้พัวพันเป็นวงกว้าง คนเหล่านี้ถูกคุมตัวขึ้นรถคุมขัง เพื่อส่งมายังเมืองหลวงแล้ว แต่ท่านบอกว่าอยากจะให้ล่าช้าไปอีก2 วัน ดังนั้นข้าน้อยจึงไม่รู้ว่าควรนำตัวไปไว้ที่ใดจึงจะเหมาะสมที่สุด ที่ด้านหลังเขาวัดต้าฉือมีเรือนอยู่หลายหลัง เดิมข้าตั้งใจสร้างไว้เพื่อเป็นที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ เจ้านำคนเหล่านี้ไปไว้ที่นั่นชั่วคราว ลู่เจียเสียกล่าว อีก2 วันข้าค่อยคุมตัวไปส่งด้วยตัวเอง เย่เหยียนประสานมือรับคำ ตะเกียงน้ำมันภายในห้อง เหลือแสงไฟขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว เผาไหม้จนถึงแกนกลางแล้ว แสงค่อยๆสลัวลงทว่ากลับไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปในห้องหนังสือของผู้บัญชาการ เพื่อดึงไส้ตะเกียงขึ้น ลู่เจียเสียกำลังเพ่งมองแผนที่ที่อยู่เบื้องหน้าอย่างตั้งใจ ราวกับกำลังครุ่นคิดบางสิ่ง แต่ก็ดูคล้ายไม่ได้คิดสิ่งใด เหล่าผู้ใต้บัญชาต่างไม่กล้าขยับกาย กลั้นลมหายใจรอคำสั่งต่อไปของลู่เจียเสีย เขาเคาะตราพยัคฆ์ที่อยู่ในมือกับขอบโต๊ะ นี่คือสิ่งที่ใช้โยกย้ายกองกำลังทหารนับพันนับหมื่นทว่าเมื่ออยู่ในมือเขาก็ดูราวกับเป็นของเล่นของเด็กน้อย เพียงเคาะลงบนขอบโต๊ะเบาๆทว่ากลับทำให้หัวใจของผู้ที่ได้ยินแน่นตึงทุกขณะ ใช่แล้ว ยังมีวัดต้าฉือ คราก่อนที่ให้เขาช่วยทำนายโชคชะตา คำทำนายนับว่าแม่นยำนัก ลู่เจียเสียหลับตา เอนกายพิงกับพนักเก้าอี้ บอกเขาสักคำ วันหลังข้าจะพาคนไปเยี่ยมด้วยตนเอง ให้เขาเตรียมตัวไว้ เย่เหยียนรับคำอีกครั้ง เขาติดตามลู่เจียเสียมานานหลายปี เข้าใจจิตใจของอีกฝ่ายอย่างทะลุปุโปร่งด้านนอกมีสาวใช้เข้ามารายงาน โดยปกติแล้ว เวลานี้สาวใช้จากเรือนด้านในจะไม่สามารถเข้ามาได้ทว่าลู่เจียเสียกลับให้คนรีบปล่อยตัวนางเข้ามา สาวใช้ยอบกายลงแล้วกล่าว นายท่านโห แม่นางท่านนั้นดูไม่ค่อยสบาย บ่าวเห็นนางคล้ายไม่ได้นอน บ่าวถามอะไร นางก็ไม่ยอมตอบ ท่านว่าควรทำเช่นไรดีเจ้าคะ นางไม่สบายหรือ ลู่เจียเสียขมวดคิ้วมุ่น จากนั้นจึงเอ่ย ข้าจะไปดูพร้อมกับเจ้า บ่าวรับใช้ปรีเข้าไปสวมเสื้อคลุมหนังกระรอกให้เขาอย่างรวดเร็ว ลู่เจียเสียหันกลับไปปลายตามอง ก่อนกล่าวอย่างชั่งใจ พวกเจ้าออกไปก่อน จากนั้นจึงก้าวยาวๆไปจากห้องหนังสือ เย่เหยียนกับท่านรองแม่ทัพสบตากัน ก่อนจะพากันออกไปจากห้องหนังสือ ทั้งสองคนเดินไปตามเฉลียงทางเดิน เย่เหยียนอดเอ่ยถามไม่ได้ ท่านจำได้หรือไม่ว่าท่านผู้บัญชาการไร้คนข้างกายมานานเท่าไหร่แล้ว คราก่อนที่เชียนเหนียนมีคนต้องการเอาใจท่านผู้บัญชาการ จึงมอบม้าผอมหยางโจ้วที่เชี่ยวชาญการบรรเลงพงโหมาให้ทว่าท่านเหมือนจะเก็บไว้ไม่กี่เดือน ก็ส่งต่อไปเสียแล้ว รองแม่ทัพกดเสียงต่ำ ยามที่ท่านผู้บัญชาการอุ้มคนเข้ามา มีเสื้อคลุมปิดบังอยู่ทว่าข้าลอบมองไปครั้งหนึ่ง แม้จะเป็น10ม้าผอมหยางโจ้วก็มิอาจหาญเทียบคนผู้นั้นได้ เย่เหยียนอ้าปากค้าง เจ้ากล่าวเสียมีลับลมคมใน งดงามถึงเพียงนั้นเลยหรือ รองแม่ทัพยิ้ม พลางโค้งศีรษะอย่างภูมิใจ ข้าติดตามท่านผู้บัญชาการมานานนับ10 ปี ในช่วงแรก ข้างกายท่านผู้บัญชาการมีสาวงามมากมาย แต่ก็ไม่เคยพบว่าท่านให้ความสำคัญกับผู้ใดเช่นนี้มาก่อน บางทีคนผู้นี้อาจต่างออกไป ไม่แน่ว่าไม่กี่เดือนหลังจากนี้ พวกเราอาจจะมีโหฮูหยินแล้ว เย่เหยียนหัวเราะ หากมีโหฮูหยินจริง ข้าย่อมดีใจ กิจการของท่านผู้บัญชาการยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ แต่ไร้ทายาทสืบสกุล เช่นนั้นคงต้องให้หลานจากเครือญาติมารับสืบทอดต่อ นั่นจะไม่ถือเป็นการปล่อยให้พวกเขาชุบมือเปิบหรอกหรือ เย่เหยียนคิดเสมอว่ามีเพียงสายเลือดของท่านโหเท่านั้น ที่คู่ควรกับการรับตำแหน่งบรรดาศักดิ์ในท่านโห แห่งตัวหนิงยวนโห ทั้งข้าและเจ้าอย่าเพิ่งคิดไปไกล ไม่แน่ว่าท่านผู้บัญชาการอาจเพียงต้องการหาอะไรแปลกใหม่เท่านั้น เมื่อรองแม่ทัพเห็นว่าผ่านประตูจันทราใกล้จะถึงกำแพงบังรัศมีแล้วจึงกล่าว หากอยากแต่งรับโหฮูหยินจริง ก็ควรหาแม่สื่อไปส่งเทียบเขาตามประเพณีทว่าท่านผู้บัญชาการกลับซ่อนคนไว้ในจวน นางจึงน่าจะเป็นเพียงม้าผอมเท่านั้น ทั้งสองคนพูดคุยพลางเดินจากไปไกล อีหนิงกุมท้องน้อย นอนขดตัวอยู่บนเตียง ท้องส่วนล่างราวกับถูกใบมีดกรีดวน ทั้งร่างท่วมไปด้วยเหงื่อเย็น ความรู้สึกอยากอาเจียนเข้าจู่โจมเป็นระลอก อาการปวดระดูเป็นโรคเก่าของนาง เดิมรักษาบำรุงมานานกว่า1 ปี อาการจึงดีขึ้นมาบ้าง แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด บัดนี้จึงกำเริบขึ้นอีกครั้ง หากอยู่ในจวน ชิงฉี่คงไปต้มยา ส่วนเจินจูก็จะทำเตาอุ่นพก เพื่อสร้างความอบอุ่นที่ท้องให้นาง พี่ชายสามเองก็คงเอาใจนางเป็นพิเศษ เพียงนางมีอาการปวดหัวเป็นไข้เล็กน้อย เขายังกังวลราวกับห่วงใยเด็กเล็กๆ เขามักรู้สึกว่าปกตินางไม่ค่อยฟังความ ชอบกินของเย็น บางครั้งก็ผล็อยหลับระหว่างอ่านหนังสือในห้องหนังสือ โดยไม่ได้ห่มผ้าจนเจ็บป่วย ดังนั้นทันทีที่รู้ว่านางไม่สบาย หัวคิ้วเขาจะขมวดมุ่น หลังจากนั้นจะคอยเฝ้าตรวจตราดู ให้นางกินยาและอาหาร เวลาไม่สบายมักเป็นช่วงที่คนเราอ่อนแอมากที่สุด หลัวอีหนิงเริ่มคิดถึงตระกูลหลัวอย่างไม่อาจพรรณนา คิดถึงหลัวซันยวน หรือกระทั่งจวนอิงปัวกง สำหรับจวนหนิงยวนโห ที่นี่ไม่ใช่บ้านของนางมาเนิ่นนานแล้ว ความคุ้นเคยที่มีต่อคนเหล่านั้นสูญหายไปนานแล้ว อาจเป็นเพราะความเจ็บปวดรุนแรง อีหนิงจึงเริ่มคิดฟุ้งซ่าน สาวใช้มาดูนางสองครั้ง แต่ก็อับจนหนทาง ทำได้เพียงต้มน้ำร้อนให้นาง จากนั้นจึงรีบไปรายงานลู่เจียเสีย เมื่อลู่เจียเสียมาถึง ก็ถอดเสื้อคลุมส่งให้สาวใช้ เขาแหวกม่านเดินเข้าไป นั่งลงข้างเตียง แล้วกอดนางไว้ในอ้อมแขน สติสัมปชัญญะของอีหนิงเลือนราง ไม่รู้ว่าผู้ใดกอดนางไว้ นางเพียงได้กลิ่นที่ทั้งคล้ายแปลกหน้าและคุ้นเคยเข้าโอบล้อมรอบกาย รู้สึกไม่สบายท้องน้อยหรือ สาวใช้ที่ไปรายงานที่ห้องหนังสือไม่สามารถพูดอะไรได้มาก เพราะเห็นว่าที่นั่นมีคนมาก แต่แท้จริงเพียงสาวใช้ปราตามอง ก็รู้ว่าอีหนิงเป็นอะไร ลู่เจียเสียคาดไม่ถึงว่าร่างกายของนางในตอนนี้จะย่ำแย่ถึงเพียงนี้ ชาติภพก่อน แม้แต่ปวดหัวเป็นไข้ หลัวอีหนิงก็ไม่เคยมีอาการ เขาโอบกอดนางไว้ในอ้อมแขน ก่อนจะวางมือบนท้องน้อยของนาง เพื่อช่วยสร้างความอบอุ่น เขาบังเกิดความรู้สึกอิ่มเอมที่ได้ดูแลนาง นี่แตกต่างจากในอดีต หลัวอีหนิงในอดีต มีใจพึ่งพาเขา เขาจึงถือหลัวอีหนิงเป็นภรรยาที่ต้องคอยปกป้องดูแลให้ดีทว่าหลัวอีหนิงในยามนี้มีจิตใจแข็งแกร่งไร้ใดเปรียบ มีเพียงช่วงเวลาที่นางไม่สบายเท่านั้น จึงจะซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของเขา โดยไม่ดิ้นรนขัดขืน ลู่เจียเสียสัมผัสเท้าของนาง ก็พบว่ายังคงเย็นอยู่ เขาจึงพลิกตัวขึ้นไปบนเตียง ก่อนจะดึงนางเข้ามาไว้ในอ้อมแขน สติของอีหนิงไม่แจ่มชัด นางสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของมือใหญ่ จึงพึมพำออกมา พี่ชายสาม มือใหญ่ของลู่เจียเสียเปลี่ยนเป็นกำแน่น มุมปากผุดรอยยิ้มเย็น หากไม่ใช่เพราะหลัวเซินหยวนเป็นพี่ชายของนาง การที่แต่งรับนางเป็นภรรยา ก็เป็นเพราะเหตุการณ์คับขันบีบบังคับ เขาต้องสังหารหลัวเซินหยวนเป็นแน่ เมื่อคิดถึงตรงนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะก้มศีรษะ ประทับจุ่มพิษเบาๆบนริมฝีปากนาง ภรรยาของเขายามนี้กลับมาแล้ว จิตใจที่แห้งแล้งค่อยๆถูกชโลมให้ชุ่มชื้น อ่อนโยนขึ้นมาเล็กน้อย หลัวเซินหยวนให้คนส่งฮูหยินหยางกลับ ก่อนหน้านั้นยังสั่งกำชับนางว่าจะให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไปไม่ได้โดยเด็ดขาด ฮูหยินหยางตระหนักดี เรื่องนี้นางตกลงกับเซี่ยอินไว้แล้ว เซี่ยอินยืนอยู่ข้างประตูห้องหนังสือของหลัวเซินหยวน นี่เป็นครั้งแรกที่นางมาเยือนตระกูลหลัว ภายในห้องหนังสือของเขาเลี้ยงเต่าตัวใหญ่ไว้2ตัว เห็นได้ชัดว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เต่าตัวใหญ่ว่ายน้ำไปมา กินปลาตัวเล็กและกุ้งตัวน้อย บางครั้งก็จะหยุดพักผ่อนอยู่ใต้ภูเขาจำลอง เคลื่อนไหวเนิบช้า กระดองเต่าแวววาว เพราะรู้ว่าไม่มีทางถูกกิน จึงได้ใช้ชีวิตอย่างสบายอารมณ์เซียวินรู้สึกว่าหลัวเซินหยวนเป็นคนประเภทเฉยชาต่อความรู้สึก ไม่เหมือนกับคนที่มีเวลาว่างมาเลี้ยงเต่า คาแรกที่นางได้พบหลัวเซินหยวน อันที่จริงนางก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีสิ่งใดเป็นพิเศษ เขายืนอยู่ข้างกายใต้เท้าชุนนิ่งเงียบ สงวนวาจา ยามนั้นผู้อื่นบอกนางว่าซุนฉงวันเป็นสาวงามที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นางยังรู้สึกดูแคลนอย่างยิ่ง คุณหนูในห้องหับเรือนในที่เปราะบางอ่อนแอพลันนั้น เพียงท่องบทกลอนที่พรรณนาถึงความรักได้ไม่กี่ประโยค ก็มีชื่อเสียงแล้ว ดังนั้นนางจึงเจตนาใช้โคมปริศนามาสร้างความลำบากให้กับซุนฉงวัน ทว่าเขากลับลุกขึ้นช่วยซุนฉงวันแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย เขาตอบโต้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่วงท่าโอบอ้อมอารี ราวกับนางเป็นเพียงเด็กน้อยที่ชอบก่อความวุ่นวายโดยไร้เหตุผล ยามนั้นเซี่ยวินยังไม่ยอมจำนน น้ำเสียงแฝงแววเชื่อดเฉือน ท่านลุงซุน ผู้ที่กำลังกล่าววาจาอยู่ เป็นญาติของท่านหรือ ใต้เท้าซุนยิ้มพลางกล่าวกับนาง มิใช่ว่าเจ้าอยากพบจ้วงหยวนเยาว์วัยมาโดยตลอดหรือ คนผู้นี้ก็คือเขา เซี่ยวินดึงความคิดกลับมา เดินไปมาอยู่หน้าประตูชั่วครู่จึงเอ่ย ผู้ที่จับนางไปน่าจะไม่ใช่พวกโจรชั่ว ท่านไปล่วงเกินขุนนางใหญ่คนใดไว้หรือ ถึงทำให้นางถูกจับตัวไป ข้ารู้ว่าท่านห่วงน้องสาวคนนี้มาก เมื่อนางถูกจับตัวไป ท่านย่อมร้อนรน หากท่านต้องการความช่วยเหลือตรงจุดใด ท่านสามารถมาหาข้าได้ ทว่าเขากลับพิงพนักเก้าอี้ ปิดตาพักผ่อนราวกับไม่ได้ยิน เซี่ยวินอดตะโกนเรียกเขาเสียงสูงไม่ได้ หลัวเซินยวน หลัวเซินยวนลืมตาขึ้น เหลือบมองนางปราดหนึ่ง ก่อนปิดตาลงอีกครั้ง เหตุใดเจ้าจึงยังไม่ไปอีก ในมือเขามีสิ่งของที่ฮูหยินหยางมอบให้ เป็นต่างหูข้างหนึ่งที่อีหนิงสวมยามที่ออกจากจวน เขาเคยบอกอีหนิงว่าหากตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ก็ให้ทิ้งต่างหูไว้ให้เขาข้างหนึ่ง เป็นความหมายว่าไร้อันตรายถึงชีวิต คาดไม่ถึงว่านางจะยังจดจำได้ นางตัดสินใจตามลู่เจียเสวียไป ยังจะไร้อันตรายถึงแก่ชีวิตได้อย่างไร อันที่จริงที่นางทำเช่นนี้ เพราะไม่ต้องการให้เขาเป็นกังวลเท่านั้น สติสัมปชัญญะของหลัวเซินยวนย้ำเตือนเขาอย่างกระจ่างชัดยิ่งกว่าสิ่งใด ว่าเขาต้องตัดสินใจอย่างสุขุมเยือกเย็น หากท่านต้องการความช่วยเหลือจากข้า เซียวอินเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นนุ่มละมุน กล่าวสำทับอีกครั้ง หลัวเซินยวนส่ายศีรษะ เจ้ากลับไปเถิด เขาคลุมเสื้อกันลมก่อนเดินออกไปด้านนอก ไปรายงานจวนอิงกัวกงว่าข้าต้องการพบท่านอิงกัวกง เรื่องนี้ควรบอกกล่าวเว่ยหลิง เขาเป็นบิดาของอีหนิง ที่สำคัญในมือยังกุมกองกำลังทหารอยู่ทว่าเว่ยหลิงไม่อาจตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับลู่เจียเสวียได้ การที่หลัวเซินยวนบอกกล่าวเขา เพราะต้องการกำลังสนับสนุน หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดจริง เว่ยหลิงอาจร่วมเสริมทัพให้ตนได้ เพราะอยากจะดึงดูดความสนใจของเขา ลู่เจียเสวียจึงใช้การฟ้องร้องล่อเสือออกจากภูเขา ขุนนางที่ฟ้องร้องเขามีจำนวนมากขึ้นทุกขณะทว่าเขาไม่ได้กังวล ฮ่องเต้ไว้วางใจและให้ความสำคัญกับเขามาก หากไร้หลักฐานแน่ชัด ต่อให้ขุนนางจะก่นด่าอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ ยิ่งไปกว่านั้นเขาเองก็มีวิธีรับมือ บุรุษเกลียดแค้นการถูกแย่งชิงภรรยามากที่สุด ลู่เจียเสียแย่งตัวหลัวอีหนิงไป แท้จริงแล้วมีจุดประสงค์อย่างไรต่อนาง สีหน้าของหลัวเซินยวนสงบนิ่งทว่าในหัวใจปั่นป่วนทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ต่างหูของอีหนิงถูกบีบจนแทบจมหายลงไปในฝ่ามือเขา คนที่เขาปกป้องดูแลมาอย่างดี ถูกผู้อื่นช่วงชิงไป ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร สถานะพี่ชายจอมปลอมนี้ เขาไม่สามารถเป็นต่อไปได้อีก เขาอยากจะเป็นสามีที่แท้จริงของนาง ไม่อาจยอมให้ผู้อื่นมาทำให้นางต้องแปดเปื้อนแม้เพียงเศษเสี้ยว ขณะที่เขาหันหน้ากลับไป สีหน้าจึงเย็นชาอย่างไม่อาจปกปิด ไปแจ้งคนผู้นั้น กล่าวว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปพบเขา เขาแทบไม่ได้ไปพบคนผู้นั้นแล้ว ทุกคราที่เจอกัน ก็ยากจะห้ามไม่ให้เกิดการประลองอันแสนอันตราย และชิงไหวชิงพริบกัน มีผู้มีความสามารถมากมายทว่ามีเพียงไม่กี่คนในใต้หล้านี้ ที่สามารถต่อกรกับเขาได้ หลัวเซินหยวนคิดก้าวเข้าสู่ทางโลก ดังนั้นจึงต้องฝึกฝนจนเปี่ยมด้วยทักษะความสามารถ ส่วนคนผู้นี้เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความสามารถ ซึ่งปฏิเสธการเข้าสู่ทางโลก เลือกแฝงตัวอยู่ในทิวป่าหุบเขา ยามนี้ถึงเวลาแล้วที่หลัวเซินหยวนต้องไปพบอีกฝ่ายสักครั้ง หลัวอีหนิงเจ็บปวดทรมานจนถึงกลางดึก ก่อนใกล้รุ่งสางถึงได้ผล็อยหลับไปทว่าผ่านไปไม่นานนางก็ตื่นขึ้น ทั้งร่างแข็งทื่อ เพราะสัมผัสได้ว่าตนกำลังอยู่ในอ้อมกอดของผู้อื่น ฟ้านอกหน้าต่างใกล้สว่างแล้ว แสงสีขาวรำไรส่องผ่านบานหน้าต่างกระดาษ ห้องที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหรา ปรากฏสู่สายตาอย่างเลือนราง นางกระทั่งได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวของสาวใช้ชาราด้านนอก ที่กำลังต้มน้ำร้อน หรือเสียงดังสวบสาบของใบไผ่ด้านนอก ที่กำลังถูกปัดกวาดด้วยสาวใช้ นอกเหนือจากนี้กระทั่งเสียงพูดคุยก็ไม่มี มือใหญ่มือหนึ่งวางอยู่บนท้องน้อยของนาง ฝ่ามืออุ่นร้อนกำลังนวดไหลเบาๆ ตื่นแล้วหรือ ยามเขาเอ่ยปาก ริมฝีปากจะไหลผ่านผิวของนางอย่างแผ่วเบา กรุ่นไอร้อนนั้นทำให้ร่างนางสั่นสะท้าน มือของเขาออกแรงรัดนาง และอุ้มนางมาเบื้องหน้าตน นางรีบหดตัวไปด้านหลัง เมื่อสัมผัสได้ถึงการผละออกห่าง เขาก็กล่าวด้วยรอยยิ้ม อย่างไรกัน ไม่ได้ตื่นในอ้อมกอดของสามีมานานหลายปี รู้สึกกลัวแล้วหรือ อีหนิงมองแสงตะวันที่สาดส่องเข้ามาภายในห้อง สำหรับนาง นี่คือภาพบรรยากาศที่ไม่ได้พบเห็นมานานนับหลายปีแล้วจริงๆ ท่านไม่ใช่สามี หลัวอีหนิงได้ยินตนกล่าวขึ้น บรรยากาศภายในห้องนิ่งชะงักโดยพลัน ลู่เจียเสียแทบไม่อาจควบคุมสีหน้าของตัวเองไว้ได้ทว่าเขายังคงข่มอารมณ์ไว้ได้อย่างรวดเร็ว เขาก้มศีรษะจุมพิตบริเวณติ่งหูของนาง ผ่อนน้ำเสียงให้อ่อนลง เดิมข้าจำเจ้าไม่ได้ ถึงได้ปฏิบัติต่อเจ้าเช่นนั้น เกิดเรื่องกับเหวยหลิง แต่ข้ากลับไม่ช่วยเจ้า ต้องให้เจ้าเป็นฝ่ายมาหา เพื่อร้องขอความช่วยเหลือ แต่บัดนี้ข้าจำเจ้าได้แล้ว อีหนิง เจ้าควรกลับมาอยู่ข้างกายข้า
หลัวอีหนิงหลบเลี่ยงกลีบปากของเขา นางทอดถอนใจยาว ลู่เจียเสีย ต่อให้เป็นเช่นที่ท่านพูดว่าท่านไม่ได้สังหารข้า ทว่าข้าไม่ใช่ภรรยาของท่านแล้ว คนผู้นั้นได้ตายไปแล้ว ในช่วงเวลาโดดเดี่ยวเหล่านั้น ความเจ็บปวดของนางได้ถูกชะล้างไปสิ้น นางเปลี่ยนไปนานแล้ว ลู่เจียเสียนิ่งเงียบอยู่เนิ่นนาน อีหนิงอยากลุกขึ้น ไม่อยากอยู่ข้างกายเขาอีกต่อไปทว่าเขากลับฉุดนางอย่างรวดเร็ว ก่อนจะพลิกกายขึ้นคร่อมเหนือร่างนาง ความอ่อนโยนทั้งปวงอันตรธานสิ้นไป ลู่เจียเสียกดเสียงต่ำ ไม่อาจปิดบังความเย็นยะเยือก เขากล่าวเสียงกลัวหัวเราะ
เช่นนั้นเจ้าคิดจะไปเช่นนั้นหรือ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ